อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้นะเราเนี่ยก็มาอยู่กันในซองของเกม Roblox เองนะคะกันอย่างใน map ที่เป็นมีม หรือว่าเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างโด่งดังมากๆเลยในตอนนี้ก็ว่าได้แล้วก็มีหลาย อี พี แล้วด้วยสำหรับทางแบบนี้นะเขามีชื่อว่า Skibidi Toilet Tower Defense นะคะส่วนในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะ
อ่าใช่แล้วค่ะก็มางั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปประเดิมวิธีการเล่นเลยละกันเนาะในส่วนของหน้าตาของ map เนี่ยของเขาเนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่ได้มีอะไรมากนะคะเพราะว่าเหมือนเพิ่งเปิดตัวได้เมื่อไม่นานมานี้เอง จะมีอัปเดตให้ดูตรงนี้ด้วยจะมี ที วี Man นะคะกับ New City Day Road นะ ซึ่งน่าจะเป็น map ใหม่ ส่วนอันนี้จะเป็น shop ร้านค้าเหรอ กดคุยกับไอ้กล้องวงจรปิด Cameraman ใช่ไหมเนี่ย shop นะคะจะมีให้โอ้โอ้โอเค เหมือนตรงนี้น่าจะไม่ได้เป็นการสุ่มใช่ไหมเหมือนจะสามารถซื้อได้เลยนะคะทุกคน ในตอนนี้เนี่ยเราใช้ตัว Cameraman ซึ่งมันเป็นตัวฟรีที่ทุกคนจะได้มาอยู่แล้ว แล้วก็ โอ้โห ทำไมมันมีเยอะจัง ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นตัวที่แบบราคาแพงมากๆ จะมีตั้งแต่ Scientist Cameraman Speaker Man Mechanic นะคะ แล้วก็พวกหลายรูปแบบของพวกกล้องวงจรปิดอะไรแบบนี้ มี ที วี Man หัวลำโพง ที วี Woman เหมือนจะเป็น Titan ที วี Man นะคะ ในราคา สามหมื่น cash ซึ่งในการที่จะได้เงิน cash เนี่ยคิดว่าอาจจะต้องไปเล่นเกมกันก่อน เอาล่ะ เดี๋ยวขอลองไปดู map กันก่อนนะ ตรงนี้จะมีให้จอย our Discord ด้วยมีลิงก์ อันนี้มีห้อง วี ไอ พี ก็คือจะสามารถเข้าได้นะ เหมือนจะเป็นห้อง วี ไอ พี ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นั่นเอง เอาล่ะ แล้วถ้าเรามาเดินตรงนี้ไหนดูหน้าตาแบบดิ โอ้โห นี่นะคะทุกคนจะเป็นโฉมหน้าที่มันเป็นมีมอะซึ่งอยู่ใน Skibidi Toilet เหมือนกัน จะเป็นไอหัวโถส้วมนะคะ ซึ่งจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เอาจริงๆเราแอบรอเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีห้องแบบ Wasteland แบบ Mutation ใช่ไหมตีเดย์อ๋อ แล้วก็จะรี map ไปเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวขอลองดูตรงนี้ก่อน อันนี้คืออะไร อุ๊อุ๊โอเค อ๋อ มันจะมีจำกัดผู้เล่นด้วยแฮะว่าเล่นคนเดียวจะมีห้องให้สองคนก็เลือกห้องได้นะคะอุ้ยโอเค ก็คือแบบสมมติใครอยากเล่นคนเดียวอะไรก็คือสามารถเลือกห้องแบบเล่นคนเดียวได้เลย Skibidi นะคะทุกคนมา ลองดูซิโหมด voting นะคะแบบระดับความยากเอ้ยน่าจะ easy medium แล้วก็ hard อ่ะเอาแบบง่ายๆก่อนละกัน เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าแบบนี้มันจะยากหรือเปล่า หน้าตาของแบบมันทำไมมันดูแบบอ่ามันดูไม่ค่อยเหมือน Roblox เท่าไหร่นะคะ มอนเอามาจากตรงไหน เอาล่ะมีเลือดป้อมห้าร้อยออกตรงไหนเอ่ย โอ้ โอ้โห ถามจริง ฉันถามจริงเหอะ วางตรงนี้เหรอ โอ้โห วางตรงนี้เลยฮะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ชิปแล้ว ชิปชิปชิป เราไม่รู้ไงว่ามันต้องวางตรงมุมที่มันเป็นสีเขียวๆนะคะ หรือว่าตามวางมุมขอบนี้ได้ แป๊บหนึ่งเออ ตายไป ไม่พอซะด้วย อันนี้คือเป็นการเริ่มประเดิมมาที่โคตร epic นะคะ อันนี้คือโฉมหน้าของตัวเอ่อศัตรูนะคะ ที่จะเข้าป้อมเรา คือมันไม่ใช่เกม Roblox หรอมั้งเนี่ย เฮ้ย ออกแบบมาได้โอเคอยู่นะทุกคน แต่มันดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโฉมหน้า map คือขนาด map เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ Roblox แล้วนะ ออกแบบมาได้ดีมากๆ แล้วก็จะมี wave reward ให้ด้วย เอาล่ะเดี๋ยวขอจัดการวางก่อนนะคะทุกคน ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เราสามารถวางตัวพวก unit ของเราได้จากบริเวณที่เป็นบริเวณสีเขียวเท่านั้น ส่วนตรงขอบรั้วเนี่ยเหมือนจะยังวางเหมือนวางไม่ได้นะคะทุกคน ตรงนี้มันจะวางได้แค่แบบขอบมุมสีเขียวๆเนาะ วางก่อน โอ้โห เราเลือกโคตรเยอะเลย นี่ขนาดแค่แบบ wave แรกนะคะทุกคน ให้ตายเถอะนะ โหโห โอ้โห ทุกคน loot โคตรจะเยอะแล้วเลือดไม่ใช่น้อยๆนะ นี่คือ Skibidi Toilet นั่นเอง ซึ่ง monster นี่คือแค่แบบ wave แรกเท่านั้นนะคะดู พระเจ้าให้ตายเถอะนะ เดี๋ยวลองเก็บเงินอัปเกรดไม่น่าทันแฮะสองร้อยห้าสิบเงินไม่พอด้วย ในส่วนของการกดคลิกศัตรูเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าเป็น unit ของเรานะคะ ก็คือจะมีการบอกบอกอาวุธ มีค่า range damage แล้วก็ cooldown มีการบอกค่า stat การอัปเกรด target first หรือว่าขายก็ได้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้อู้เลือดร้อยหนึ่งแล้วว่า ไม่น่าไหวแฮะตานี้ นี่แค่แบบเล่นแรกๆนะคะทุกคน damage เท่าไหร่เนี่ย damage หกเท่านั้นเอง next damage คือ เจ็ดจุดห้า คือ damage น้อยมากนะคะ ในช่วงแรกๆ ก็คือคนเล่นคนเดียวนี่ไม่ไม่น่าน่าจะรอดเอายากเหมือนกัน ดู อันนี้คือแบบแค่แบบช่วงสาม wave เท่านั้น ถือว่าค่อนข้างยากเลยนะสำหรับผู้เล่นที่เล่นคนเดียวนะ ก็ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องมีเพื่อนหรือว่าเป็นกลุ่มเนี่ยไปเล่นด้วยกัน ไอตานี้เนี่ยน่าจะแพ้แล้วแหละ แล้วก็การ auto skip เนี่ยเขาจะ auto skip ให้อัตโนมัตินะคะ ผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็จะ skip wave ให้ อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วที่เราเนี่ยน่าจะผ่านนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ามันวางตรงไหนได้ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่นะคะ เอาใหม่ ขอเริ่มใหม่สักรอบนึง แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่า map เนี่ยของเขาเนี่ยมันจะแบบว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีความยากง่ายขนาดไหน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน map ดูแล้วกัน เงินเรามีเท่าไหร่แล้ววะ น่าจะมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะในตอนนี้ ลองหา map ก่อน map ศูนย์สี่ player เราไปหา map อื่นก่อน อันนี้มีคนเดียว ศูนย์หนึ่ง Wasteland สองคนเฮ้ย เราเปลี่ยน map ฮะ เป็น map City Day บ้าง อ่ะ คราวนี้ลองเปลี่ยนดู เอ้ย หรือว่ามันสุ่มด่าน random อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันป่ะเดี๋ยวเราลองเริ่มใหม่ อันนี้คือเราเข้าคนเดียวนะคะ มาลองดูซิคราวนี้จะ map เปลี่ยนหรือเปล่า อ่าโอ้เหมือนตอนเช้า อุ้ย โอเค เหมือน เหมือนจะเปลี่ยนอยู่นะทุกคน เออ เหมือนจะเปลี่ยนอยู่เหมือนจะเปลี่ยนอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าในส่วนของการวางกรอบเนี่ยเหมือนจะง่ายๆนะ ไม่ได้ยาก สองร้อยห้าสิบ อ่ะ วางตรงนี้หนึ่ง อุ๊ย เอาละ เราต้อง อ่ะ วางจำกัด โอ้โห ให้ตายเถอะ ดูดิ ไหวไหมเนี่ย ให้ตายเถอะค่ะทุกคน นี่คือ wave แรกนะคะ ยังไม่สามารถแบบว่าเอาชนะไอ้ตัวพวกนี้ได้เลย เพราะว่า damage ของตัวที่เรามีเนี่ยคือน้อยมาก คืออันนี้น่าจะมีเลือดอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ ขั้นต้นแบบหมด easy คือบอกเลยว่าไอ้นี่เนี่ยมัน damage แค่ ห้า นะคะ ก็คือลบไปแบบโคตรจะน้อย ถ้าทาเจ็ดอ่ะ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นมีอะไรบ้าง strong weak มี first last ใกล้ๆนะคะ strong แล้วก็ weak อ่ะเดี๋ยวเราปรับเป็น strong แล้วกัน แล้วก็เก็บเงินอัปเกรดไอ้เจ้านี่นะคะ สี่ร้อย ต้องอัพ damage เพิ่มขึ้นสักหน่อย สองร้อยห้าสิบ อ่ะ วาง เพิ่ม เพิ่มจำนวนการวางก่อน ดูฮะ ความแบบ อือหือ ให้ตายเถอะ โรบิน ไหวไหม อ่ะ สองตัว ไม่ไหว ไม่ไหวเลย บอไหวเลยนะคะทุกคน นี่คือแค่ wave ช่วงที่สองเท่านั้น บอกเลยว่าไม่รอดนะคะ
Meanwhile.
โอเคฮะเรียบร้อยจ้า เรามีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่ เราน่าจะซื้อตัวละครได้หลายตัวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ไปลองดูซิว่าเราสามารถซื้อตัวละครไหนได้บ้าง shop ไม่อยู่สองร้อย คือเหมือนในตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถซื้อได้แค่ไอ้นี่นะคะ Scientist Camera Man แล้วคือว่าถ้าเกิดเรากดซื้อก็คือซื้อเลย แล้วไม่มีสามารถกดแบบ cancel หรือยืนยันได้อีกแล้วนะคะ ก็คือซื้อแล้วซื้อเลยเอาละด่านเดิมนะคะ แบบ easy เนาะ เพราะว่า medium กับ hard เนี่ยไม่น่ารอดเลยแหละ มาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู skill ของไอ้เจ้าตัวที่เราจะวางต่อไปนี้นะคะ ไม่มั่นใจว่ามันคือตัวอะไรใน Skibidi Toilet นี่ สี่ร้อย โอ้วงกว้างอยู่วางตรงมุมนี่แหละ ถือว่าคุ้ม damage ห้า cooldown ศูนย์จุดห้า ค่า burst สาม ค่าอะไรอะค่า burst delay คือ ศูนย์จุดหนึ่ง มันออกแนวเป็นแบบตัวกล้อง โอ้ ปืนพกเหรอ ว้าว เอ้ยเท่ ตัวนี้ถือปืนพกแล้วก็ยิงรัวนะคะ ประมาณสามนัดนะทุกคน อุ้ยใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ตัวหน้าตากล้องเนี่ยมันจะคล้ายกับกล้องถ่ายทอดสดอะไรแบบนั้นนะ ถ้าถ้าตามความคิดน่าจะใช่นะกล้องอันนี้ โอเค ถือว่าออกแบบมาได้โอเคอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะวางอีกสักตัวหนึ่งละกัน อยากรู้เหมือนกันว่าพออัปเกรดไปนานๆแล้วนางเนี่ยจะเปลี่ยนหน้าตาหรือว่า skill เป็นยังไงกันบ้าง น่าจะโหดพอตัวนะคะ เป็นตัวที่สองที่ราคาค่อนข้างถูกเลย โอเค อยากจะบอกนะคะว่าไอ้ตัวนี้โคตรจะโหด ย้ำเลยว่าโคตรจะโหดนะคะ เพราะว่ามันยิงรัวมาก นี่ขนาดเรายังไม่ได้อัปเกรดนะคะ ถ้าเราอัปเกรดอาจจะเราลองอัปเกรดให้ดูสักตัวหนึ่ง เก้าร้อย นี่ โอ้โห อะไรครับเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นปืนอูซี่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ให้ตายเถอะ โคตรรัวดู ความรัวของปืนนะคะ แล้ววางได้เรื่อยๆแบบนี้ก็โกงดีครับ เรียบร้อยดิ โอ้โห ปืนอูซี่อัปเกรดขั้นต่อไปของไอ้ตัวนี้จะเป็น สองพันสองร้อย นะคะหรือน่าสนใจดีอะเดี๋ยวเราจะลองเก็บเงินแล้วก็อัพไปตัวนี้ดูนะคะ เราจะอัพเป็นตัวละครตัวสุดท้ายที่จะมารีวิวกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าไอตัวปืนตัวนี้เนี่ยจะมี skill เป็นยังไงกันบ้าง มันชื่อว่า Scientist Cameraman บี สอง ดู โอ้โห ความรัวนี้ อือหือ ปืนดูสิ อุ้ยอัปเกรดได้แล้ว เปลี่ยนเป็นปืนอะไรอะ ไหนดูดิ อุ้ยเป็นปืนเป็นเป็นเป็นปืน laser blast แล้วนะคะดู โอ้โห ความแบบยิงนัดเดียว damage สิบนะคะ cooldown ศูนย์จุดสามห้า burst สิบ แล้วโห ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆนะทุกคนใครอยากซื้อเนี่ยสามารถมาซื้อได้เลย โหรู้ damage แรงเหมือนกันนะ เฮ้ยทำไปเล่นไปนะทุกคน damage แรงเหมือนกัน เอาไอตัวนี้รอดไหม น่าจะ น่าจะไหว ดูฮะไอเอาไอตัวโถส้วมใหญ่ลงได้อะไม่ธรรมดานะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ map ที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet Tower Defense คือ map เนี่ยมันเป็นของทางเกม Roblox นะคะ แต่ว่าบรรยากาศ map หรือว่าพวกตัวละคร monster อะไรอย่างนี้เนี่ย น่าจะมาจากมีม Skibidi Toilet นะคะ ที่เป็นที่โด่งดังมากๆในตอนนี้เลย เดี๋ยวเราจะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะวันนี้เนี่ยต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม